น
เอางี้ค่ะ เชฟไม่ถนัดเรื่องหม้อ <laughs> จอคุณจอเจี๊ยบถนัดเรื่องหม้อไหมคะ <laughs> ถนัดช่วยตอบนิดนึง
โอ้ยตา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 ย <laughs> เชฟคะเชฟพูดไม่สุภาพค่ะ
ก็หม้อคะก็นี่ถามเรื่องหม้อมาใช่ไหมคะ
เยอะมาก
เนี่ยสองหม้อเลยค่ะหม้ออบ
เออ ลมร้อนกับหม้อทอดไร้น้ำมันเออ
ลมร้อนกับหม้อทอดไร้น้ำมัน นี่เรื่องหม้อ ล้วนๆเลยนะคะเรื่องเตามีอย่างเดียวเรื่องหม้อไปสองหม้อแล้วค่ะนะคะ
ใช่ใช่ <laughs>
<laughs> ก็จริงๆแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเตาหรือหม้อเนี่ย การใช้งานก็แตกต่างกันอยู่แล้วค่ะแล้วก็
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะประกอบอาหารชนิดไหนเราจะทำอย่างไรนะคะแต่รสชาติแต่ละอย่างเนี่ย
อืมอืม
การใช้อุปกรณ์แต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว texture ก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วอยู่ที่ความพอใจของเราว่าเราถนัดอะไรนะคะบ้านเรามีเตาติ้งเราก็ใช้เตาติ้งก็ไม่ก็ถ้าไม่มีหม้อก็ไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์
เออใช่ อืม
เตาติ้งก็สามารถ adapt ได้ถ้ามีหม้อแล้วไม่มีเตาก็ไม่ต้องซื้อนะคะใช้หม้อก็ได้นะคะเพราะว่าเราทำทานเองไม่ได้ทำในปริมาณที่เยอะมาก
อืมอืม ค่ะ เออ
ไม่ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อสิ่งที่ยังไม่จำเป็น
เออ
นะคะ
ในภาวะนี้ด้วยนะ
ค่ะเอาสิ่งที่เราจำเป็นก่อนที่มีอยู่แล้วเนี่ยสามารถ
อืม
adapt ใช้ไปก่อนนะคะ
เอาจริงๆนะเตาติ้งอ่ะที่บ้านเนี้ยไม่ได้เป็นเตามีสองไซส์ไซส์เล็กๆแบบอุ่นขนมที่ซื้อมาเป็นชิ้นๆอะไรนิดหน่อยขนมปังปิ้ง
ค่ะ ค่ะ ได้สักสองชิ้น
อ่าแบบนั้นแล้วก็มีแบบเตาใหญ่ที่มันมีสอง step อะไรเงี้ยไฟบนไฟล่างนู่นนั่นนี่คือมี
ค่ะ ค่ะ
แต่ถามจริงๆว่าใช้งานบ่อยไหม
ค่ะ
หม้ออบลมร้อนก็ได้มา
ค่ะ
ก็ไม่ได้ใช้ใช้หนเดียวทดลองวันที่ได้ของมาแล้วจากนั้นก็เก็บเข้าห้องเก็บของไป
ค่ะ
นะคะ ตอนแรกจะซื้อหม้อทอดไร้น้ำมัน
ค่ะ
เขาถามบอกเอามาทำอะไร
ค่ะ
ที่บ้านก็ถามบอกไม่ต้องอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะว่าของเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาเฉพาะหม้ออีกแล้วหม้อหุงข้าวที่บ้านเนี่ย มีขั้นต่ำเนี่ย
อือฮึ
ไม่ห้าก็หกใบอ่ะ
ค่ะ
หม้อหุงข้าวเนี่ยที่อยู่ในห้องเก็บของ
ค่ะ ค่ะ
เออแบบมันมันไม่รู้ว่า
คือเห็นแล้วอยากเห็นแล้วจะซื้อเห็นแล้วพอพอเราเห็นโฆษณาค่ะโฆษณาเป็นตัวชวนชวนให้เราอยากซื้อส้มก็ซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันมาเชื่อไหมว่าส้มอบหมึกไปครั้งเดียว
มีเอามาแล้วเออ ใช่ อืม มาก แล้วก็เก็บ
แล้วก็ตั้งไว้โชว์ไว้ให้เห็นว่าอ๋อที่บ้านมีแล้วอ๋อเวลาใครพูดอะไรอ๋อม
โชว์ อ๋อมีเหมือนกันเออ มีแล้วเออ
ี แต่ไม่ได้ใช้สักเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่นะคะซื้อสิ่งที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกวันส้มว่าใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดนะคะและส้มก็เชื่อว่าหลายๆท่านที่เป็นผู้ประกอบอาหารหรือทำอาหารทานเองเนี่ยจะมีไอเดียในการที่จะทำอาหารของตัวเองอะ
นะ อืม
adapt ได้ว่าควรจะใช้อะไรกับอะไรนะคะเขามีหัวทางนี้อยู่แล้วสำหรับคนทำอาหารนะคะ
เออ อ่า เขาก็เรียกว่า apply สามารถ
ค่ะ
apply ได้กับสิ่งที่มีอยู่
ค่ะ
บางทีไม่จำเป็นเราเทียบ บางคนเนี่ยถึงต้องไปเปิด
ค่ะ
YouTube ดู
ค่ะ
ทำเค้กอบเค้กกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าทำไมได้อะ
ได้
ขอให้เป็นเป็นเทฟลอนมันก็ทำเค้กได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเตาอบ
ค่ะ ใช่ ใช
นะคะ
่
เพราะฉะนั้นอะไรที่มัน มีอยู่แล้วก็ใช้ในสิ่งที่มีเราสามารถดัดแปลงได้
ใช่
มันอาจจะไม่ได้เหมือนกันสักร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทุน เพื่อจะทำแค่ครั้งสองครั้ง
ใช่
ไม่คุ้มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็บอกว่าอะไรนะพี่เสริม พี่เสริมบอกว่าผมทานปลาท่องโกเนี่ยห่อทิชชู่แล้ว แล้วก็กดให้มันแบนเลยก่อนทานถูกต้องไหมครับ โถน่าสงสารนะพี่เสริมนะ อย่ากินเลย คือปลาท่องโกะอะถ้าเราจะกินเราไม่ได้กินบ่อย เรามีความรู้สึกว่ามันต้องยอมรับกับสภาพความเป็นจริงของมัน
อืม ค่ะ
ว่ายังไงน้ำมันมันต้องเยอะ
ค่ะ
ถ้าน้ำมันไม่เยอะมันทอดปลาท่องโกะไม่อร่อยหรอก
ค่ะ
จะมาทอดน้ำมันแบบเล็กๆอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่อืม
อ่า ค่ะ อ่าฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ซับได้ค่ะแต่ไม่ต้องถึงกับกดแบนนะคะพี่เสริม
กดให้มันแบนน่ะเพราะความกรอบหรืออะไรต่างๆเนี่ยข้างในกรอบนอกนุ่มในมันหายหมดแล้วพี่เสริมไม่อร่อยแล้วนะ
ค่ะ โอ้โห มีใครนะพี่คุณส้มเราจะไปดูเลิกษ์วันไหนครับ
<laughs> ค่ะ นั่นไง คุณกบไง
ชวนนี่เขาชวนส้มทำอะไรคะชวนแต่งงานเหรอคะ
แน่ จัดงาน
เหรอ
ทำไมมันจะทำ organize เหรอคะ <laughs> เปิดบริษัทหรือเปล่าเออนะคะ
คุณกบน่ารักมากขอบคุณค่ะเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเลิกอะไรก็ได้เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราจะใช้หมอไหนนะคะ
ค่ะ อืม อ่า
ค่ะ
มาถามน้องส้มอันนี้ดีกว่าสี่หกหกเจ็ดบอกว่าถ้าจะทำปลาย่างเกลือ
ค่ะ ค่ะ
งั้นเห็นในช่องอะไรนะ เอ่อโชคชัยสี่ Channel ไหม
ค่ะ
แล้วเขาไปสัมภาษณ์ร้านทำปลาย่างเกลือเนี่ยเขามีทั้งปลาทับทิมมีทั้งปลานิล
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เขาล้างควักไส้นู่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเกลือเนี่ยเขามีเป็นแบบใส่เป็นถังเลย
ค่ะเป็นเป็นเป็นกระบะ
อ่าอ่าเป็นเออแล้วก็ใส่ปลาลงไปแล้วคลุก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 ให้แบบให้มันเกาะติดมากที่สุดน่ะแล้วถึงจะเสียบมาแล้วก็ไปย่างอ่ะ
อ่าเป็นกระบะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคำถามคือถ้าไม่ใช้ปลาทับทิมไม่ใช้ปลานิลเราจะใช้ปลาอะไรได้ครับเนื้ออร่อยปลาช่อนไง
ปลา
จริงๆอ่ะปลาช่อนเอามาก่อน
ปลากระพง
ปลากระพงก็ได้ปลาช่อนกับปลากระพงเนี่ยมันเริ่มต้นมาก่อน
ค่ะปลากระพง ค่ะ
แล้วมันแพง
ใช่
นะปลาช่อนแพงมากปลากระพงก็แพงมากเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นปลานิลกับปลาทับทิม
ค่ะ ค่ะ
อ่านะคะเพราะฉะนั้นได้ได้หมดนะเออนะ
อ่าฮะ ค่ะหรูหราหน่อยก็แซลมอนค่ะ
แซลมอนย่างเกลือเหรอ
แซลมอนย่างเกลือก็อร่อยนะแต่เราต้องเราต้องอยู่ในกระทะนะคะไม่ไม่
ใช่ไงมันไม่ได้ย่างแบบเตาถ่านแบบนี้
ไม่อ่าไม่ไม่ใช่ย่างเตาถ่านต้อง grill ค่ะแซลมอน grill ค่ะ
เออมันใช้เกลือแล้วก็โรยเกลือแต่อันนี้คือถ้าเป็นปลาย่างเกลือนี่คือหมกลงไปในเกลือคลุกแล้วประกบด้วยเกลือเยอะๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ปลากระพงเนื้อจะนุ่มค่ะ
อืมนะคะแซลมอนนี่เดี๋ยวนี้มันก็ไม่ได้เป็นของแพงแล้วนะ
ไม่ไม่แพงคืออย่างนี้ค่ะแซลมอนน่ะก็จะมีแบบ
หลายเกรด
หลายเกรดค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกเลือกทานได้เลยค่ะเหมาะกับเหมาะกับเรายังไงเราก็เลือกทานแบบนั้นนะคะ
อืมหลายเกรด อืม อ่า
เนื้อก็แตกต่างกันไหมก็ ถ้าคนไม่ได้ทานเป็นเซียนแซลมอนจริงๆเราก็อาจจะแยกกันไม่ออกอะค่ะว่าอะไรอร่อยกว่าอะไรนะคะ
อืมอืม อ่า ค่ะคุณมาเตอร์คาราโฮมค่ะพูดถึงครัวซองขึ้นมานะคะครัวซองบอกว่าเออฮิตมากนะคือถามเชฟในฐานะเชฟ
ฮิต ค่ะ
เด็กเดี๋ยวนี้เรียนเป็นเชฟกันเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำครัวซองแข่งกันพอเปิดร้านเบเกอรี่เปิดร้านกาแฟปุ๊บต้องมีครัวซองกัน
ค่ะ ซึ่งเพิ่งกลับมาฮิต
ใช่
สมัยต้องบอกว่าสมัยที่ส้มเป็นนางงามอ่ะ
อืม
ครัวซองก็ฮิตอยู่พักหนึ่งแล้วก็ส้มก็ชอบทานมากแล้วก็พอมาเรียนเป็นเชฟเราก็รู้สึกว่าครัวซองส้มมาเป็นคนชอบทานครัวซอง
ค่ะ อืม
มากแล้วถามว่าครัวซองเนี่ยทำยากไหมก็ยากเหมือนกันนะยากมา
ยาก ยาก เพราะว่าเขาบอกว่า
กกว่าจะ turn เนย turn แป้งให้แบบ
อืม รีดนะเห็นเขาบอกรีดมันให้เป็นชั้นๆเนี่ยแบบโอ้โห
กรีด ใช่ยากมากแล้วก็ต้องทำในห้องที่เป็นห้องที่มีอุณหภูมิ
อ่าฮะ
พอดีเพราะงั้นเนยละลาย
ค่ะ
ค่ะมันก็จะเป็นห้องที่อุณหภูมิแล้วก็อุณหภูมิเขาก็จะตั้งไว้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็รีดรีดแป้งกับเนย กลับไปกลับมากลับไปกลับมาอย่างนั้นนะคะยากพอสมควร
โอ้โห
ราคาถึงค่อนข้างสูงเพราะใช้เนยแท้
ชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่ง ต้องประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบร้อยอัพ
ร้อยกว่าบาทค่ะ
อะไรอืม
เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนจะมีเฉพาะครัวซอง plain ใช่ไหมคะเป็น
อืม
plain plain เลยเป็น butter เดี๋ยวนี้มีครัวซองช็อกโกแลตครัวซองสตรอเบอรี่ครัวซองโรยอัลมอนด์ครัวซองสารพัดครัวซองนะคะ
ค่ะ อืมอืม
ก็อยู่ที่ว่า ใครชอบแบบไหน
เออ
นะคะจะบอกว่าแบบไหนอร่อยกว่ากันก็ไม่ได้ เพราะว่าการรับรู้รสของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันบางท่านอาจจะชอบแบบนี้
มันอยู่ที่คนกิน เออ
บางท่านอาจจะชอบแบบนี้ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกแบบที่ตัวเองชอบส้มก็ไม่ได้สามารถบอกได้นะคะว่าเจ้าไหนอร่อยที่สุดส้มว่า
เออ อืม
แล้วแต่คนชอบ
ใครจะเป็นคนบอกได้แล้วว่าไอเนี้ยอร่อยที่สุดแล้วอะ
ตัวเอง
เออ <laughs> ถ้าคุณชอบร้านนี้ก็เออโอเคอันนั้นก็จบ
นั่นแหละ นะคะ
นะคะเพราะว่าครัวซองนี่ก็มีนะมีเป็นไซส์มินิ
ค่ะ
นะคะไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่เลยกินแทนข้าวไปเลยอะไรแบบเนี้ย
ใช่ ก็กินครัวซองตัวก็จุกอะค่ะตัวใหญ่ๆค่ะ
จุกอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบ เออเขาเรียกอะไรนะอ้างว่านำเข้าเนยจากฝรั่งเศส
ค่ะ
อ่าใช่ไหมเวลาที่ทำครัวซองแล้วก็จะบอกว่าอันเนี้ยเนยนำเข้าจากฝรั่งเศสนะจ๊ะ
คือครัวซองเนี่ยจะทำให้รสชาติดีและอร่อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเนยค่ะเพราะเนยเป็นตัวหลักของครัวซอง
อืม
คือเนยเนยนี่คือถ้าเนยดีเนี่ย ก็จะทำให้รสชาติดีด้วยนะคะแต่
อืมอืม
ทุกคนก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าอันไหนดีไม่ดีก็แล้วแต่รสปากเราอีกว่าเราชอบแบบนี้อันนี้ก็คือดีสำหรับเรา
อืม
อะไรที่อร่อยก็คือเราอร่อยนั่นแหละอันนั้นก็คืออร่อยแล้วค่ะ
ค่ะนะคะเอาที่ชอบ
เอาที่ชอบ
เอาที่ชอบ
เอาเอาที่ชอบชอบ
อันนะไม่ใช่ต้องไปที่ชอบนะเอาที่ชอบ
อุ้ยตายแล้วพี่เขาคิดในใจเหมือนกันนี่เราเป็นฝาแฝดกันเลยนะเนี่ยว่าไปที่ชอบ
อืม เลือกที่ชอบนะคะแล้วก็ถูกใจเรามากที่สุดค่ะคุณผู้ฟังนะคะเอ่อบอกสี่หกหกเจ็ดบอกว่ามีโอกาสข้ามไปเมืองเมียวดีเมียนมาร้านข้าวแกงที่นั่นทำไมเขาให้ผักมากทานผักมาทานมากมายเลยครับหรือคนพม่าชอบทานผักครับ
อืม
อืม
น่าจะอย่างนั้นมั้ง
เนาะ มันมันก็แล้วแต่ดูรายการช่อง YouTube เนี่ย
อืม
หลายอย่างมากพูดถึงของทอดที่อินเดียเนี่ยก็ดูนะช่องอาหารอินเดียอาหารที่
ค่ะ
อะไรนะยูทูบเบอร์ชาวไทยไปพาไปประเทศนั้นประเทศนี้อาหารพม่าเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าอาหารลาว
ค่ะ
ยังใกล้เคียง
ใกล้เคียงเรา
ใกล้เคียงเรามากที่สุดแต่อาหารพม่าเนี่ย
อืมค่ะ ส้มไปมาส้มก็งงงเหมือนกัน
คือเคยจัดจัดทริปเอางี้ดีกว่าพี่เคยจัดทริป
ค่ะ
ให้ผู้บริหาร
ค่ะ
ตอนนั้นไม่ต้องอ้างถือว่าเขาให้ budget มาแล้วให้พี่ทำทริปพาผู้บริหารไปดูงาน
ค่ะ ค่ะ
ที่พม่าให้เลือกร้านอาหารที่ดีที่สุดสรุปว่าอาหารจะดีได้ต้องอาหารที่เป็นร้านอาหารไทย
ค่ะ
หรือไม่ก็เป็นอาหารสไตล์ยุโรปไปเลยเขาถึงจะกินกันได้ถ้าอาหารพม่า
ค่ะ อืม พื้นเมือง
เพลนเพลนจริงๆนะกินกันไม่ได้เลยนะ
ทานไม่ได้เลย
เออ
ใช่มันจะยากจะยากสำหรับการทานสักหน่อยนะคะส้มก็เคยไปมาแต่แต่เราก็อยู่ตามโรงแรมอะเราก็อาจจะมาทางอ่ามาทางฝั่งเรานิดนึง
ค่ะ อ่าอ่าอ่า ได้กินแบบนั้น แต่ถ้าลองไปกินอาหารเขาจริงๆเราก็กินไม่ได้เอออ่ะอ่ะเอาพูดจริงๆนะคะ
ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าในยามนี้มะม่วงน้ำดอกไม้ราคาถูกเราควรไปเหมามาทำมะม่วงกวนกันดีไหมครับเป็นรายได้เสริม
ค่ะมะม่วงกวนได้ทำไอศครีมมะม่วงได้ทำซอสมะม่วงได้
เออ
ค่ะก็สามารถ
ซอสมะม่วงคือ
คือเหมือนแยมอะค่ะ
อ่าฮะ
แยมอะค่ะก็สามารถทำเก็บไว้ได้อ่าก็สามอย่างเนี่ยจะเป็นจะเป็นอะไรที่สามารถเก็บไว้ได้
ค่ะ อืม
อ่านะคะก็ถ้าถ้าใครสามารถทำได้ก็ทำไว้ค่ะนะคะไอศครีมไอศครีมก็
อืม เออ
frozen ไว้ได้
น่าสนใจ
ไอศครีมนะคะหรือว่าเอามะม่วงเนี่ยสุกอะมาทำแล้วก็ frozen ไว้ขายขายเนื้อมะม่วงเลยก็ได้เป็น frozen นะคะเพราะว่าตามร้านต่างๆเขาต้องใช้เนื้อมะม่วงอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
ร้านไอศครีมร้านต่างๆนี่เขาต้องใช้ค่ะเนื้อเนื้อมะม่วงเราหั่นเป็นหั่นเป็นชิ้นๆนะคะเป็นลูกเต๋าอะค่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ อืม
แล้วก็ frozen เลยค่ะแล้วก็ส่ง เพราะว่า
โอ้
ร้านน้ำปั่นก็ต้องใช้แบบนี้อ่า
อ่าอ่าใช่ใช่
ร้านที่ทำเป็นไอศครีมน้ำแข็งก็ต้องใช้แบบนี้หรือไปปั่นแล้วทำเป็นไอไอศครีมก็ต้องใช้แบบนี้
อืม อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมตินะอ่ะอันไหนก็พูดว่าถ้าสมมติเราจะทำส่งเป็นวัตถุดิบให้กับเขา
ค่ะ
ตามร้านที่จะทำน้ำผลไม้ปั่นเป็นน้ำมะม่วงนอกฤดูกาลแต่มีมะม่วงน้ำดอกไม้ไปปั่นกินอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
คือเราจะต้องมีตู้เย็นตู้แช่หรืออะไรที่จะทำ
ตู้ frozen เลยค่ะตู้แข็งอะค่ะตู้แช่แข็งอะค่ะเราต้องมีตู้แช่แข็งค่ะเพราะว่า
ตู้ frozen เหรอ แช่แข็งเลย
อ่ามะม่วงสุกปุ๊บทำเสร็จปุ๊บเราต้องแช่แข็งเลยนะคะถ้าเราไว้ตู้เย็นธรรมดามันก็เสียหมดนะคะ
อืม อืมอืม
ค่ะเราต้องตู้แช่แข็งแต่ถ้าเราทำไม่ได้เราไปที่โรงงานค่ะ
ค่ะ
โรงงานที่เขาเป็น โอ อี เอ็ม เขาก็มีพวกนี้อยู่แล้ว
อ
สั่งให้เขาผืลิตก็ได้เช่นเดียวกัน
ม ค่ะอ่าพอเข้าใจ
นะคะ ค่ะ
นะคะ ถ้าจะทำนะ ถ้ามีเยอะนะแต่นี่หมายถึงว่าไม่ได้ปลูกเองไง
ค่ะถ้ามีเยอะ
นี่จะคือจะไปหาราคาถูกๆไปเหมามา
อืม
มาเก็บทำเป็นมะม่วงกวนดีไหม มะม่วงกวนเนี่ย หรือมะม่วงหรือส้มลิ้มเนี่ย
โอ้โห
มะม่วงกวนเขาจะทำเป็นแผ่นๆแล้วเก็บเอาไว้มันเป็นการถนอมอาหาร
ใช่แล้ว
แต่ถามว่า
ตอนกวน
คนจะชอบเยอะขนาดนั้นไหม
แล้วกรรมวิธีในการทำก็ค่อนข้างยากนะคะไม่ไม่ไม่ใช่ง่ายแล้วต้นตอนตากอีกแล้วตากเนี่ยก็ต้องมีกระโจมนะคะเป็นใหญ่ๆมุ้งแบบมุ้งใหญ่ๆเหมือนมุ้งผักอะค่ะแล้วถ้าถ้าเราไม่มีแบบนั้นถ้าเราไปตากปกติเนี่ย
ขายอ่า ถูกเสียเวลาด้วย อืม เออเออมุ้งมีกลางมุ้งอ่ะเออ
แมลง
อืมอืม
มด โอ้โหหนูอะไรเงี้ยมันก็ไม่สะอาดอีกอ่าไม่ได้อีกนะคะมะม่วงกวนค่อนข้างค่อนข้างละเอียดละเอียดอ่อนนิดนึงนะคะถ้าแนะนำนะให้ทำซอสดีกว่า
ค่ะ ถูก ค่ะ เอออันนี้เห็นด้วย
อ่าค่ะซอส
แยมมะม่วงอ่ะ
ค่ะแยมมะม่วงอะค่ะหรือแยมมะม่วงค่ะเรียกแยมแล้วส้มจะติดเรียกซอสนะคะแยมมะม่วงอย่างนี้จะดีกว่าแล้วสามารถเก็บได้นานด้วยนะคะหรือ
อืม ดีกว่า จะจะขายเป็นกิโลยังได้เลยทำเป็นเยอะๆแล้วก็ส่ง
ใช่ ใช
เป็นวัตถุดิบให้กับเขาไปอยู่หน้าไอศครีมก็ได้ไอศครีมกะทิ
่ ใช่
ได้ซอสมะม่วงเนี่ยแยมมะม่วงใส่ลงไปโอ
สักนิดหนึ่งอ่าฮะซอสมะม่วงนี่ก็สามารถไปทำเป็นซอสราดอาหารด้วยก็ได้ค่ะถ้าเป็นมะม่วงสุกนะคะ
้ เก๋กู๊ด ค่ะ
เราก็ไปทำเป็นซอสราดอาหาร
เออ
ได้เหมือนเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าจะทำนะคะแนะนำอันนี้ดีกว่า
ค่ะ อืม ยากไหมอ่ะ
ค่ะ ไม่ยากค่ะ
มันต้องมีอะไรบ้าง
น้ำตาล
แหม หวานมาเชียร์ส่งน้ำตาลรู้แล
เราต้อ้งมีน้ำตาลกับมะม่วงสองอย่างแค่นั้นเอง
ว เออไม่ต้องมีอย่างอื่นเลย
ไม่ต้องมีอย่างอื่นค่ะอ่าฮะ
แล้วก็มันจะกะกันยังไงสมมุติว่าความหวานของมะม่วงระดับต้องชิม
เท่า อ่าถ้าเออเราต้องดูด้วยมะม่วงที่เราได้มาเนี่ยเป็นมะม่วงอะไร
อ่า
เปรี้ยวหวานขนาดไหน
อืม
แล้วก็เราถึงจะกะน้ำตาลได้ถ้าปกติก็เท่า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 กันเลยอ่าฮะ
เท่ากัน สัดส่วนเท่ากัน
สัดส่วนเท่ากันแต่เราก็ไม่รู้อีกว่ามะม่วงที่เราได้มาเปรี้ยวหวานมากน้อยแค่ไหนเราก็ต้องมาชิมแต่ละล็อตมันอาจจะไม่เท่ากัน
อ่า ไม่เท่ากัน
ค่ะ
สวนแต่ละสวนยังไม่เหมือนกันเลยเออ
อ่า อ่าไม่แต่ละลูกลูกเดียวกันยังเปรี้ยวหวานไม่เท่ากันเลยนะคะ
อ่าเพราะฉะนั้นต้องชิมทุกอย่างมันอยู่ที่การชิมนะคะแล้วก็ทำเพื่อหารสชาติที่มันแบบอยู่ตัวด้วยนะ
ต้องชิมก่อน ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะทำเป็นวัตถุดิบส่งขายเขาคุณผู้ฟังคุณภาพมันต้อง
ค่ะ ต้องเป๊ะค่ะ
ต้องเป๊ะนะ
ต้องเป๊ะสัดส่วน
ต้องเหมือนกันทุกล็อต เวลาทำอ่ะเออล็อตนี้เปรี้ยวนะ
ใช่ค่ะ
ล็อตนี้หวานนะใครอ่ะใครจะชอบ
คน
ไม่ได้
ผู้บริโภคงง
เออ เขา
ค่ะ
เขาบอกว่าเอออะไรนะ
สองสาวสวย
เออเออแต่ก่อนนั้นผมไม่ฟินที่กินส้มเพราะว่าผมขี้เกียจแกะและแงะเปลือกแต่พอฟังเชฟมงลงสงสารเหงือกนั่งปอกเปลือกกินแต่ส้มผมชอบชอบโอ้ยเก่งนะคุณโทษแหมแหมแหมไวเชียว
โอ้ โห แหม
เก่งไหมเก่งไหม
มาเป็นกรอนเชียร์คุณทูบคุณทูบนี่เป็นคุณทูบนี่เป็นผู้ชายใช่ไหม
เออ ใช่ใช่
คุณทูบแต่งงานหรือยังคะ
ใช่ โถเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปชมมากรอบที่แล้วเขาว่าพี่กับพี่แปมเหมือนปลาร้าอยู่ในไห
โอ้ยตายแล้ว
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปชมอย่าไปชม
โอ้โห หมูคุณทูบคะนี่เป็นปูชนียบุคคลนะคะ
เออ
อายุไม่สามารถทำอะไรได้นะคะทั้งพี่แปมและพี่แก้วนะคะมานั่งอยู่ใกล้ๆจะรู้ว่า
เออ
อาอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆอืม
จ้ะ นะแต่สัดส่วนสูงเนี่ยของจริง อายุเป็นเพียงตัวเลขแต่สัดส่วนในของจริงไม่ต้องคอยปรับนะเอออ่าน้องคุณพ่อน้องน้ำผึ้งนะคะบอกใจเอ๋ครับสองสาวสวยเสียงเชฟส้มคล้ายคุณจุ๋มแม่สลิมนะครับนะคะ
ค่ะ อืมขอบคุณค่ะนี่คนที่สองแล้วเนาะที่บอกเสียงส้มเหมือน
นะ ใช่ใช่ คล้ายๆน้องจุ๋มแล้วก็บอกว่าแม่สลิมไม่ได้จัดรายการแล้วเหรอครับเพิ่งได้กลับมาฟังคือตอนเนี้ยน้องจุ๋มเนี่ยเขากำลังปรับปรุงบ้านจะเปิดร้านอาหารที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะคะภารกิจเธอเยอะมากแต่เธอก็ส่งมาให้นะอันนั้นอร่อยวันก่อนตำน้ำพริกพี่แก้วอยากกินไหมเนี่ยใช้กะปินี่นะนี่มีความสุขกับการเตรียมอาหารนะคะน่าอิจฉามากแล้วทอดปลาทูได้สวยมากก็ส่งมายั่วน้ำลายดิฉันทั้งน้ำพริกกะปิแล้วก็ปลาทูทอดด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ของโปรดนะคะ
<laughs> ใช่
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าหาวิธีอะไรทำยังไงบำรุงรักษาหม้อดินสำหรับหุงข้าวหรือต้มน้ำแกงให้มันทนไฟ หม้อดิน
หม้อ หม้อดินสำหรับหุงข้าว
เออสมัยก่อนใช้หม้อดินหุงข้าวแอน
ใช่ มันจะหอมมาก
ใช่
หมายถึงว่า
จะเก็บ
บำรุงรักษา
จะเก็บยังไงโห
อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าส้มก็ไม่ถนัดเรื่องหม้อ
อีกแล้วครับท่าน
<laughs> อันนี้ถึงกับเป็นหม้อดินด้วย
เออเป็นหม้อดินด้วย
คุณทูบถนัดเรื่องหม้อไหมคะ
คือจะบอกว่าเคยทำข้าวแช่เห็นย่าแต่ว่าหม้อดินจะเป็นหม้อเล็กๆที่จะใส่ข้าวแล้วก็ใส่น้ำลงไปด้วยคือเขาต้องอบ
ค่ะ
ต้องวางต้องต้องเผาอ่ะ
ค่ะเผาต้อง
ดินเผาอ่ะก็เรียกดินเผาอ่ะ
อ่า
บนใบพะพลึงหรือใบอะไรเนี่ยตอนตอนที่จะทำข้าวแช่อย่างอย่างช่วงเนี้ยช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นหม้อใหญ่ๆเนี่ยที่เขาเอามาใส่ขนมปลากีมหม้อดินเหมือนกันการเก็บรักษาจะเก็บยังไงเออ
อ่าฮะ หมายเออ หมายถึงที่อันนี้คนที่ถามนี่คือ
เขา
เป็นเป็นคนขายของมีหม้อต้องใช้หม้อนี้หุงข้าวหรือ
เนี่ย พี่ว่าน่าจะเป็นตามร้านอาหารมากกว่านะเพราะว่าตอนนี้ถ้าหม้อดินเนี่ยอย่างร้านที่ทำจุ่มแซบ
เออ อืมอืม ค่ะ ก็จะเป็นหม้อ
อ่าจะเป็นหม้อดินเล็กๆตั้งบนเตาเตาถ่านนะคะก็จะใช้หม้อดินแบบนี้แต่ว่าหุงข้าวด้วยหม้อดินเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยเห็น
ค่ะ ไม่ไม่ไม่เห็นนะส้มวันนั้นส้มไปทานอยู่ร้านหนึ่งค่ะเป็นร้านของพี่หม้อดินนะคะ ตั้งไฟไว้ปุ๊บแล้วก็
อืมอืม
พอลืมเติมน้ำอะค่ะมันแตกโป๊ะทันทีเลยนะ
เหรอ
ใช่ค่ะก็คือเขาตั้งคือเขาตอนตอนที่เขาตั้งไฟเนี่ยก็คือถ่านมันยังไม่แดงก็คือคงตั้งไว้แล้วลืมที่จะเติมน้ำ
อืม อ่า โอ
พ้อแป๊บหนึ่งมันดังปุ๊คือคือ
อืมอืม
ก้นของหม้อก็คือ เป็นลูกรูกลมๆเลยอะค่ะโป๊ะออกไปเลยส้มว่าน่าจะ
อืม
รักษายากค่อนข้างพอสมควรนะคะสำหรับสำหรับตัวเองนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะบอบบางอ่ะแต่ว่าวิอ่าเวลาที่เราทำอาหารด้วยหม้อดินความอร่อยความหอมเนี่ยเยอะอ่ะฮะแต่ว่าวิธีรักษาส้มว่าค่อนข้างยากนิดหนึ่งแล้วอย่างกระแทกก็แตกแล้วอ่ะฮะบิ่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
มันบอบบาง อืม ใช่ แตกแล้วอะ มันบอบบางมาก
อืม
อืมอืม
ค่ะก็อาจจะต้องใช้เขาเรียกว่าใช้วิธีการที่ค่อนข้างทนุถนอมหน่อยนะคะโอบอุ้มนิดนึงเพราะนางบอบบาง
นะ เออ อืม ค่ะ
ค่อยๆประคอง
เออใช่หม้อดิหม้อ
มีมีท่าด้วย ค่อยๆประคองนาง
ประคองหม้อ ประคองหม้อ
<laughs> ประคองหม้อ วิธีอุ้มจะให้ส้มสอนวิธีอุ้มหม้อไหมคะ
เออ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมโอเค
ถามมาบอกว่ามะม่วงกวนกับมะม่วงแผ่นมันเหมือนกันไหมอะ
มะม่วงกวนกับมะม่วงแผ่น
เหมือนนะ คือมะม่วงกวนเนี่ยไม่ได้ทำแบบทุเรียนกวนที่เป็นเนื้อแบบนี้แล้วก็มามัดเมื่อเออมาทำเป็นก้อนๆ
มามัดอืม ค่ะ
แต่มะม่วงกวนเนี่ยจะทำด้วยการที่เอามะม่วงมากวนแล้วก็วางเป็นวงๆเป็นแผ่นแล้วก็ไปตากแห้ง
อ่าเป็นแผ่นใช่
เอออันเนี้ยคืออันเดียวกัน
ใช่
มะม่วงกวนหรือว่าส้มลิ้มหรือมะม่วงแผ่น
มะม่วงแผ่น
คืออันเดียวกันค่ะ
ค่ะ
นะคะนี่คือตามความเข้าใจจากการผ่านมาการโดดมะม่วงผ่าน
ผ่านโลก ผ่านโลกมาเยอะ
ผ่านความร้อนของมะม่วงที่มันดีดเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ยเวลาที่แบบกวนไปเรื่อยๆแล้วมันดีดความร้อนของมันเนี่ยก็เดเคยโดนมาแล้ว
ค่ะ กระทุเลยนะกระแบบปึ๊กนี่แบบ <laughs> ต้องหาต้องหาบัวหิมะ
มาก เหมือนอะไรเหมือนอะไรวะ นี่ เหมือนอะไรกวนกะละแมใช่ไหม
กวนเปียกปูนเออใช่
เปียกปูนอีกเออเวลามันดีดคือมันอมความร้อนอยู่อะ
ปึ๊ก ใช่แล้วมันกระทุนี่แบบปึ๊กนี่แบบโดนเนื้อเข้าไปนี่ต้องเอาบัวหิมะโปะอย่างเร็วเลยนะคะ
โปะเลยนะ นั่นแหละ
อ่า
นะครับคือผ่านร้อนมาเยอะ <laughs> เจ็บมาเยอะ
ผ่านร้อนผ่านหนาว
เออโดยเฉพาะเชฟส้ม
หลายผ่านแล้วค่ะ
นะคะจริงๆเนี่ยวันนี้ตั้งใจจะพูดเรื่องข้าวเหนียวมูนนะยังไปไม่ถึง
เออทันไหมทันไหมส้มบอกให้หน่อยไหม
ทันอะไรล่ะคะอีกหนึ่งนาทีเนี่ยนะคะคุณส้ม
ตายแล้ว ตายแล้วส้มอยากให้สูตรข้าวเหนียวมูนมากเลยส้มอยากให้คนไปทำแบบว่าเอาไปทำต่อยอดอะค่ะคือข้าวเหนียวมูนเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้เยอะมากเลย
เออ เออ เพราะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพี่แปมเนี่ยไปโพสต์เลยอะไรนะข้าวเหนียวดงมะยงชิด
ค่ะ
แล้วอร่อยมากแล้วพี่แปมไม่ได้ทำคนเดียวไงเอาไปให้เผื่อคนที่ทำงานได้ชิมกันด้วยแล้วทุกคนชื่นชมบอกว่ามันอร่อยรวมทั้งเปียกปูนด้วย
ค่ะ ค่ะ
คุณส้มก็เลยตั้งใจบอกว่าจะนำสูตรข้าวเหนียวมูนเนี่ย
ค่ะ
มาฝากฝากกันนะให้เราไปทำไปต่อยอดอะไรกัน
ค่ะ ไปต่อยอดกัน
แต่เราคุยกันเรื่องก็คุณถามเรื่องหม้ออบลมร้อนเตาติ้ง หม้อทอดไร้น้ำมันมาเราก็เลยยังไม่ได้ไปที่ข้าวเหนียวมูนเลย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราต้องหยุดเรื่องหม้อนะคะพี่พี่แก้วเราจะหยุดเรื่องหม้อทุกชนิดนะคะ
ค่ะ ได้ได้
เราจะไม่มีหม้อแล้วนะคะ
เสาร์หน้านะเราจะทำข้าวอ่าข้าวเหนียวมูนแล้ว
เสาร์หน้าจะเป็นข้าวเหนียว ค่ะ
นะคะเวลาหมดแล้วจริงๆขอบคุณทุกข้อความนะคะเยอะมากเลยอยู่เป็นเพื่อนกัน
ค่ะ
วันนี้น้องส้มชนาการและดิฉันกิ่งแก้วลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชฟมงลงส้มชนาการ ดำเนินรายการโดยส้มชนาการและกิ่งแก้วเภตรา เบนซ์ Primus เปิดประสบการณ์ครั้งใหม่กับ สอง ยานยนต์ชั้นเลิศ The New E-Class และ Mercedes เอ เอ็ม จี จี แอล เอ สามสิบห้า โฟร์ เมติก หรูหราในราคาพิเศษก่อนใคร โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า ห้า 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 ห้า
ครบทุกข่าวสารวงการกีฬา ครบทุกเรื่องสุขภาพและท่องเที่ยว